เฮ้ยจอนนี่ มีเรื่องจะคุยหน่อย
มีอะไรอ่ะพี่ คือกูทำนกพ่อละแตกไง
วันนั้นก็เป็นวันพักผ่อนตามธรรมดาของกูอะแต่กูเดินออกมานอกบ้านไอ้เหี้ยไอ้บูแม่งมานอนข้างนอกทำไมก็ไม่รู้
มึงมานอนทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยบู
ไอ้บลูน่ะเหรอ ไอ้เหี้ย
ใส่เสื้อซะ กูมีข้อเสนอให้มึง
แล้วถ้าผมบอกพ่อแล้วว่าพี่ทำของเขาเสียโอ้ยเหี้ยโอเคได้ผมไม่บอกพ่อก็ได้
โอ้พี่รู้ว่าเองจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังนะน้องรัก
แน่นอนผมแม่งไว้ใจได้อยู่แล้วไงพี่
โอเคเดี๋ยวเย็นนี้พี่เลี้ยงข้าวเจอกัน
เจอกันพี่ชาย
พ่อ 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 พ่อไอ้ยี่ชิบหายแล้วพ่อ
เหี้ยไม่มีหมาตัวไหนมาช่วยกูเลยไอ้สัส ไปไหนกันหมดวะ
พ่อ พ่อชิบหายแล้ว พ่อ
ชิบหายแล้วพ่อ
มีเหี้ยอะไร ชิบหายแล้วพ่อไอ้เหี้ยไอ้โพ่อมึงตายอยู่สักไกลเลยมานี่ดิไอ้แจ็คทำอะไรไม่รู้
ไอ้แจ็คมันทำเหี้ยอะไรอีกไอ้แจ็คมันทำปูพ่อแตก
ไอ้เด็กเหี้ยเอ้ย มีอะไรอะพ่อ